มาจ่ายตลาดตอนเช้าเช้า
สองขีด
เคลียร์เคลียร์
โลสามขีด
ขิง โอ้กระชาย
ได้แล้วแม่ ถั่วงอกแล้วล่ะ
ได้แล้ว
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 สองถุง
เออ
วันนี้ไปเอาหมูเฮาเอาไปแล้วให้เด่นเอาไปแล้ว
ได้แล้ว
เอาไปแล้วมา
เรือน้ำจีนน่ะนะ
ขนมจีนมันมีหลายร้านอยู่
แล้วพี่แกงเขียวหวานน่ะอยู่ข้างใน มีบ่แม่
เออมี แครอทแครอท
เอาแบบไหน
มะนาว
รักรักเอาแบบนี้บ่นี่
แบบนี้ล่ะ
อันนี้ถุงเท่าไหร่ค่ะ อ่ะเอานี่
อุ๊ยอุ๊ยน่ากินน่ากิน ล้างดีๆยำป๊อกป๊อกป๊อกแซ่บ แซ่บเหรอ น่ากินจังเลยมะเขือเขีย เขียน้อยๆเหียกินแซ่บแท้วะ จ่ายตลาดจ่าย
นี่จะเป็นตะออแต่แอะ
ไปเอาวัน
เท่าไหร่นี่
ไปเอาวุ้นลัก
ราคากี่ไหน
นี่ใส่
วุ้นวุ้นอยู่หมองร้านเลย ที่เพิ่นมาขายผงวุ้นเหรอ
ร้านอาหาร บ่มีแต่พี่
ฮะ
ร้านอาหารนี่เป็นแต่มี
โอ้มันต้องล้างจังสั่นเด้ เออมันต้องล้าง แต่เป็นนั่น
อืมสวย
หักเป็นมันมีแต่เป็นถาดได้แม่มขนมจีน
โอ้เดี๋ยวหายางหาเบิ่งอยู่ ขายดีก็แล้วนะ
มันเอาแต่มื้อวาน นี่ดิ เอานี่ก็ได้ตัวพี่เฮ็ดสำเร็จก็ได้ตัว จั่งบ่ได้ไปเฮ็ดบ่วุ้นที่เพิ่นเฮ็ดสำเร็จน่ะ
แม่เอาไปเฮ็ด
อืม
เกิด
อืม
เอาไปไว้รถก่อน
ไป
แต่ว่าข้าวขูดเพิ่นจะเอาข้างใส่เลย
ข้าวขูดเนี่ย อยู่บ้านเฮามันมีอยู่บ่
บ่แถวนี้มีบ่ค่ะ
บ่น่าสิมีดอกข้าวขูดเนี่ย
หาเลยค่ะ
บ่เคยเห็น
หาหยังล่ะอันนี้
มะพร้าวขูดไหมคะ มะพร้าวขูดทั้งมะพร้าวขูดทั้ง ขูดน้ำ โอ้ใส่แป้งสาลีมาปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้
ยี่สิบ
ขอบคุณค่ะเฮงๆมันๆนะคะ
จ้าสาธุจ้า
สาธุอวยพรเพิ่นนำตั่วเราซื้อเราก็อวยพรให้เพิ่นนำตั่วไหนพี่รักไปไหน ตามหาพี่รักด่วนพี่รักเขาฮู้นี่พี่รักเขาฮู้นี่ก็ต้องไปฮู้นี่สงสัยไปเอาขนมเส้นสตรอเบอร์พี่รักไปไหนอืมเยอะแยะเยอะแยะอืมอืมคือบ่เห็นเจ้าไปทางไหนกลับมาหม้องเก่า กลับมาหม้องเก่าโอ้เห็นพี่รักแล้ว เห็นพี่รักแล้วจ๊ะเอ๋อ้อมตลาดอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สิบ
มาขนมจีนขนมเส้น
พ่อบ่มีอีกบ่
มี
เอามาอีกเอายี่สิบ
เอาบอกทะเบียนรถมาสิบอกเขาไปส่งใส่
ทะเบียนรถนี่ยังวะ
อืมมืดตึบเลย <laughs> เดี๋ยวคุณหนูถือไปเอาก็ได้
ยังน้ำกลนได้บ่
ย่างนำก้นได้บ่จ้ะย่างนำก้นพวกหนูก็ได้หือ
อย่าอัดไหล
เอ้าเอาลง YouTube บ่แม่นลงเฟซ
โอ้ยมันบ่สะดวก
บ่เป็นหยังหนูสะดวก <laughs>
<laughs>
ปลานิลจำทะเบียนบ่ได้แหมย่างนำ
ไปไปข้างออกข้างสีขาวอยู่หน้าร้านไงจ้ะข้างเดียวอยู่หันละสีขาวจ้า
เออ แคป
แคบจ้ะ
จ้ะมัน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 สิมีสติกเกอร์สีฟ้า
อ่ะพ่อคิดเงินเท่าไหร่
อันติดอยู่ท้ายรถดอกจ้ะ
สี่ร้อย
จ้ะสีฟ้าๆล่ะจ้ะจ้ะขอบคุณจ้ะ
ไอ้สินำไปตอนนี้แหละนำไปเออไปนำกันตอนนี้
จ้ะไปนำกันนี่ล่ะ ปลานิลป๊าดโลจักบาทล่ะนี่ ปีนี้รถจะบาทจ้ะปลานิล
แปดสิบบาท
เด้ อืม นึกว่าสิขึ้นคือหมู
บ่ครับบ่
นึก นึกว่าสิขึ้นคือเนื้อหมู
บ่ปานนั้นดอก
เนื้อหมูโลละสองร้อย
สองร้อยกว่าบาท
เนาะ
มื้อนี้ว่าสองร้อยเก้า มื้อมันร้อยไว้สองร้อย มื้อนี้ยินว่าสองร้อยเก้า
จ้ะจะไปซื้อหันสองร้อย ซื้อหันสองร้อย
ยังบ่ทันได้จับปลาสด
โอ้ได้ปลาขั้วน่ะบ่
ในผมทั่วแล้ว
จ้าบ่ยากดอกจะปลาสด
มีฮอดปลาน้อยมีฮอดปลาขาว มีฮอดปลาขาวป่นมานำ
เพิ่นอยากมาเบิ่งลายแบบที่มันอยู่
อ๋อ ตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะ มีนอกหนึ่งตัว
เอาตัวธรรมดามีสักสองตัวนะป้า
เออ
อันนั้นจะได้แล้วสาม
โอ้ ยหมูลอยน้ำเจ้าของบ่ลอย มีนอกหนึ่งตัว
ไปแห่งย่านเจ้าบ่มาอยู่อันเพิ่นสั่งปลาไป ต้ม
อ่า แต่ว่าคันแม่นเฮียนงานบ่สั่งข่อยแต่เช้าข่อยก็สิมาสวยแน่
โอ้เฮ็ดงานสั่ง
เออโอ้ยมาแต่เช้า
เอองุ่มอ่ะเออ
คิดแต่ว่ามีปลาดุกเนาะ
มันก็ลงโดนแล้วแม่ปลาดุก
ปลานิลดิ อันนี้ก็ปลานิลบ่
เพิ่นแห่งสั่งย่านแต่ข่อยลืมอยู่
นี่ก็ผักผัก อีอี ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อพ่อค้าแม่ค้ามันมาเด้อ
มาเอาเลย หาตัวพอดี ผู้ตัวเออตัวพอดี ทำให้เกินไปไหม
จบแล้วนะคะ จะได้ยกของหนัก ปังๆนะคะ วุ่น
ได้ล่ะ จ้าอยู่ตรงนี้แหละ ขนมสั่นกัน
นมสั้น นมชั้นนมเธอ
อืม
มีแค่นี้แหละครับเบิดละบัดนี้
ขนมชั้นนมเธออู้ขายดีเนาะ
พ่อมันหยังก็บ่มีบ่
มันบ่มี
ขายดี